เรียกข้าว่าเซียนเทปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเซียนพระที่มีชื่อเสียงมายาวนาน จากชีวิตวัยเด็กที่ใฝ่เรียนและหาแนวทางของตัวเองจนเรียนจบได้รับปริญญาตรี หันมาประกอบอาชีพเป็นสายข่าวมนุษย์เงินเดือน แต่สุดท้ายก็พลิกผันในเมื่อปริญญาไม่ได้มีผลต่อสายอาชีพที่เขาทำอยู่ แต่เขากลับที่จะออกมาเดินตามรอยคุณพ่อ หรือที่เป็นที่รู้จักในนามของว่าเฮียปากคลอง เป็นเซียนพระรุ่นเก่าที่ได้รับการยกย่องว่าเล่นพระดีอีกหนึ่งท่าน เป็นหนึ่งนักสะสมพระเครื่องที่วงการให้การยอมรับและเชื่อถือกันอย่างกว้างขวาง และด้วยความสามารถในการศึกษาดูพระและชำนาญกันอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะเหรียญเกจิอาจารย์ทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ทำให้เขาได้รับการติดต่อเข้าแข่งขันในรายการแฟนพันธุ์แท้ จนเขาผู้นี้ได้คว้าแชมป์แฟนพันธุ์แท้พระเหรียญในปี 2008 และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของคุณต้นท่าพระจันทร์ และคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณณัฐพงษ์ชวานรัตนสกุลนะหรือพี่ต้นท่าพระจันทร์สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับพี่บอยครับ
ขอเรียกว่าลูกพี่แล้วกันวันนี้มีคำถามอยากรู้ชีวิตพี่มากเลยฝ่าจะเป็นต้นท่าพระจันทร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
โอ้ครับ
เพราะว่าพี่มี FC หลายคนบอกว่าโกบอย หลังๆเนี่ยพี่ออกสื่อบ่อยเยอะมาก แล้วมีคนก็อยากรู้ประวัติรู้ชีวิตพี่ต้นท่าพระจันทร์ตอนสมัยเด็กๆเป็นยังไงครับ เรียนจบอะไรมา
เด็กๆอ่ะผมเรียนอยู่แถวหมู่บ้านเศรษฐกิจอัสสัมชัญธนบุรีไม่ได้เรียนเก่งอะไรนะผมบอกให้เด็กๆเราก็ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งเราก็ต้องยอมรับเราชอบเตะฟุตบอล
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เล่นมีกลุ่มมีก๊วนมีอะไรเงี้ยตามเด็กภาษาวัยรุ่นสมัยก่อนวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะเป็นแค่นี้แหละเรียนก็ไม่เก่งอะไรผมจำได้ว่าเคยเรียนได้สูงสุดเลยนะแบบตั้งใจเรียนสูงสุดได้ประมาณ
ครับ ครับ
2.1 นี่คือแบบตั้งใจเรียนสุดแล้วแล้วหลังจากนั้นมาเราก็เลยมีความคิดว่าตัวเราอาจจะไม่เหมาะกับสมัยเขาเรียกว่าสายสามัญถ้ายุคผมจะเรียกสายสามัญ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพอจบม.3 มันก็จะมีใครจะไปเข้ามหาลัยก็ต้องม.4 5 6 แล้วก็ส่วนผมอ่ะกลับอีกทางก็คือไปทางสายอาชีพ
ก็เป็นปวช
ปวช ปวส
ปวส
อะไรก็ว่าไป ผมก็มาทางสายปวช
ไปเรียนสายอะไร
เรียนสายเกี่ยวกับช่างพิมพ์
ช่างพิมพ์คืออะไรพี่
ช่างพิมพ์ก็คือเรานึกภาพพวกโรงพิมพ์ต่างๆโรงพิมพ์ของรัฐบาลก็เช่นแบงก์ชาตินี่คืองานที่มันจะทำได้2พวกโรงพิมพ์ครุสภาพิมพ์หนังสือตำราเอกสารผมก็มาเลือกเรียนช่างพิมพ์ที่เรียนช่างพิมพ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนหรืออะไรหรอกตอนนั้นเนี่ยมันมี4สาขาไอตัว เทคนิคกรุงเทพอะตรงที่อยู่ตรงซอยสวนภูปวชมี4สาขา1เลยช่างสำรวจ
สำรวจโยธาอะไรประมาณนี้
ช่างสำรวจโยธา2ช่างเคหภัณฑ์
ก็จะเป็นพวก
ถ้าเราพูดหรูๆหน่อยก็คือที่ออกแบบทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้ต่างเตียงไม้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใช้ในบ้านแปลตามตัวเลย แล้วก็
เฟอร์นิเจอร์วัสดุ
ช่างภาพแล้วก็ช่างพิมพ์ผมก็มานั่งคิดแล้วตอนนั้น4อย่างในชีวิตผมช่างสำรวจผมดูตรงๆเลย เราเป็นคนเรียนไม่เก่งเราก็ตัดทิ้งไป 2เคหภัณฑ์เป็นงานใช้ฝีมือเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนใช้ฝีมือในการออกแบบไอ้ผมเนี่ยมันคนกรุงเทพเรามันก็ไม่ได้มีความผูกพันหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่ก็ตัดทิ้งไปช่างภา
ก็น่าจะได้นะ
พ ก็น่าจะได้แต่ช่างภาพที่ทำอะไรก็คืออย่างเช่นตากล้องการตัดต่อแล้วก็พวก ถ่ายรูปอะไรผมก็มานั่งคิดไม่ได้ถ้าคุณจะเรียนช่างภาพเนี่ยคุณต้องมีกล้องไงกล้องตัวนึงมันหลายหมื่น
อืม
ผมเรียนไม่ได้ตอนนั้นคือเราไม่มีเงินหลายหมื่นหรอกตอนนั้นบ้านแม่ผมขายข้าวแกงเอาพี่คิดที่คนขายข้าวแกงก็ต้องมาเจียดเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเนี่ยหลักหมื่นอ่ะ
อ่า โอ้ อ่า อ่า
ผมก็เลยเลือกเรียนช่างพิมพ์
ช่างพิมพ์งั้นตัวพี่ต้นเองถามมาตอนนี้จบอะไร
ผมจบนิเทศศาสตร์
โอ้โหจบปริญญาตรี
<coughs> มาตรฐานเลยผมจบเพราะมันต้องให้จบอ้าวเพราะเราต้องจบเพราะเราจะต้องมาทำงานไง
ต้องถามว่าวีรกรรมในวัยเด็กพี่ต้นแสบไหมเป็นคนที่แบบเกมมะเหล็กเกเรไหมแบบว่าโอ้โหสร้างความเดือดร้อนให้ทางบ้านมีบ้างไหมพี่
ผมจะมีอยู่อย่างเดียวเรื่องการพนัน คือสมัยก่อนเด็กๆอ่ะ
ครับ
เราโรงเรียนผู้ชายล้วนเตะฟุตบอลก็ด้วยตุ้งตังติ้งตังมันก็ต้องชอบทีมฟุตบอลมันก็แทงบอลกันคู่หนึ่ง10
อ่า
บาท20 บาท 50 บาท
ฮะสมัยนั้นแทงยังไงของพี่
แทงตามหนังสือพิมพ์ผมจำได้ว่าสมัยก่อนสปอร์ตพูลไม่มี
อ่า
มีแต่สยามกีฬา
โอ้มีนานแล้วสยามกีฬา
กับเดลินิวอลาดินเขาจะมีเลยวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยสมัยก่อนด้วยความที่เทคโนโลยีมันไม่เจริญเราจะรู้ผลได้ยังไง
ครับ อืม
สมมุติมันเตะ3 ทุ่มมันไม่มีถ่ายทอดสดเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกอย่างโทรเข้าสยามกีฬาพี่ครับขอทราบผลหน่อยครับ
โอ้โห
ในยุค
พี่ต้นคุยอย่างเงี้ยเท่ากับว่า เคยสร้างหนี้สร้างสินให้ที่บ้านเยอะขนาดแทงบอลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคำว่าเยอะของผมในสมัยก่อนเนี่ยมันก็คืออยู่เกณฑ์หลักหมื่นจะคนจะพูดเฮ้ยหลักหมื่นมันน้อย
ไม่น้อยนะหลักหมื่นในสมัย
หลักหมื่นเนี่ยมันเยอะมันน้อยมันเทียบกับอะไรผมได้ไปโรงเรียนวันละ100แล้วถ้าเราไปติดหนี้ทัก30,000นะ
อันเยอะมากพี่เยอะมาก
เยอะนะ ใช่
แล้ววันนั้นเลือกยังไงที่จะไปขอความช่วยเหลือจากทางบ้าน
วันนั้นผมจำได้วันนั้นอ่ะเป็นวันที่ผมต้องไปเจอตัวเจ้าหนี้มันเป็นวันสอบ มันก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่เอาเงินมาจ่ายนะมึงไม่ต้องสอบผมก็เลยต้องกัดฟันเนี่ย ไปขอแม่มา 3,000
วันนั้นบอกแม่ว่าอะไร
คือพูดแบบนั้นก็คือเล่นบอลเสียแล้วมันพวกคำว่ามันเนี่ยคือพวกเจ้าหนี้มันไปรออยู่ที่มหาลัยต้องเอาเงินไปจ่ายไม่งั้นเนี่ยไปถึงอ่ะมันก็รออยู่หน้าห้องสอบเราก็ไม่ได้เข้าสอบอยู่แล้ว
ครับ อืม
แม่ผมก็ให้มา
แล้ววันนั้นเขารอเราไหมที่หน้าห้องสอบ
รอผมก็เอาเงินไปให้เขาเนี่ย200 3,000แล้วก็ไปสอบเสิร์ฟอะไรแม่งเรื่อยเปื่อยวันนั้นเนี่ยผมบอกให้ฟังว่าที่เราเลิกการพนันเนี่ยหนึ่งเราเห็นแล้วว่าเราทำให้คนที่เรารักเดือดร้อนใช่ไหมเราไปขอเงินแม่เราอะยังไงแม่เราก็ให้จริงแต่แม่เราเดือดร้อนเราเห็นคนที่เรารักเนี่ยต้องมาเสียใจแม่งต้องมาบ่นด่าเราส่งมึงไป ทำหากินส่งมึงไปเรียนส่งไปหาสิ่งดีๆโดยที่ตัวเขาก็ไม่ได้สบายเราจะเห็นความสบายแค่ช่วง10 นาที การพนันเนี่ยมันมีหลายอย่างที่สอนเราผมเคยไปดูพระให้กับคนเปิดบ่อนอยู่เขาบอกว่าเฮ้ยต้นเรารักกันชอบกันนะวันนี้เนี่ยเชื่อเฮีย
ครับ
เองอย่าเล่นเอาทำไมเฮียพูดอย่างเงี้ย
อืม
ต้นไปดูเลยนะในประเทศไทยคนเล่นการพนันมีเยอะแยะมากมายเปลี่ยนหน้ากันไปเล่นตลอดเวลาแต่เจ้าของบ่อนนายบ่อนเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาอยู่แบบไหนปัจจุบันเขาก็ยังอยู่แบบเดิมเขาไม่ได้เสียหายอะไรจากการพนันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเสียหมด
อืม
ยกเว้นเจ้าของบ่อนที่ได้
พี่ว่าสังคมพระในมุมมองพี่เป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนกับปัจจุบัน
สังคมพระ <coughs> จริงๆในปัจจุบันนะผมบอกเลยว่าถามว่าดีไหมมันดีขึ้นในเรื่องของการยอมรับ20 กว่าปีก่อนคนเล่นพระไม่ได้รับการยอมรับเท่าปัจจุบันสมัยก่อนคนเล่นพระจะไปซื้อบ้านกู้เงินธนาคารนะเขาถามว่าคุณทำอะไรเขาบอกว่าอ๋อ
ซื้อขายพระ
ผมเล่นอาชีพขายพระธนาคารเขาไม่ให้กู้นะ
แล้วสมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้ยังได้
อ๋อแปลว่าดีอะไรที่ไม่ดี
ดี อะไรที่ไม่ดีก็คือด้วยความที่พอมันมีเป็นอะไรที่คนยอมรับง่ายเนี่ยแน่นอน มันก็จะเป็นศูนย์รวมของคนที่ดีและคนที่ไม่ดีรวมกัน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นอาชีพที่สามารถหยิบฉวย
อืม
เอาผลประโยชน์ได้ง่ายเราจะไปหยิบยืมกัน 50,000 แสนหนึ่งเนี่ยมันเรื่องยากนะครับแต่คุณมาเดินหยิบพระเนี่ยองค์หนึ่ง 300,000 500,000 ล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณหยิบง่ายมากเลยพอมันหยิบง่ายเนี่ยทุกอย่างมันก็กลายเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เราเล่นพระเก่าเราก็ต้องยืนอยู่บนฝั่งเราก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของพระเก่าแต่พระใหม่ถามว่ามันดีไหมมันดีมันทำให้คนเป็นร้อยๆคนมานอน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปเกณฑ์คนจากที่นั่นที่นี่มาแล้วก็มาจองกัน
เออ
โดยที่คนซื้อจริงๆก็มีอยู่ประมาณทัก10 คน อ่ะนี่เราพูดความจริง
<laughs> พี่เป็นคนตรงไง
อ้าว
แต่ว่ามันเป็นการปั่นพระไงมันเป็นการปั่นทำให้ปั่นกระแสทำให้มันดูหวือหวาดูว่ามันดูเยอะขึ้นแต่สุดท้ายแล้วพอทิ้งไปหลายๆวันหน่อยพระมันก็จะกลับมานิ่งอยู่คืนสภาพเดิม
ถูกคุณมีคนเล่นอยู่10 คนไง10 คนเนี่ย
อืม
4 คนไม่เล่นเนี่ยอีก 6 คนมันก็เลิกแล้ว
ครับ อืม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 
ใช่ไหมครับ แต่พระเก่าเนี่ยเล่นกันหลัก เป็นหมื่นคนคุณไม่เล่น1,000 คนเนี่ยหรือ 9,000 คนเนี่ยยังไงมันก็ยังไปได้มันเป็นแบบนั้น
ครับ พี่ต้นมาคุยเรื่องของการเป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้ช่วงนั้นใครพาเขาไปประกวดแล้วไปประกวดได้ยังไงตอนนั้น
คือช่วงนั้นเนี่ยผมบอกผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมันก็จะมีอยู่เขาก็แข่งเกมแข่งอะไรกันอะไรเงี้ยเขาก็อยากบอกเอ้ยเขาบอกอยากได้เซียนพระที่มันเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเขาก็บอกเอ้ยเดี๋ยวเราจะ
ให้มีสีสันหน่อย
อยากได้แบบว่าคนเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่ามันเป็นเกมโชว์
อืม
เขาจะแม่ไปเอาคนรุ่นพวกนี้มาเนี่ยมันไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยที่เล่นพระหรือตลาดพระเนี่ยมันก็มีอยู่2ที่ตรงนี้สมัยก่อนเขาเรียกพันทิพย์
ครับ
หรือบางลำพู
ครับ
กับท่าพระจันทร์
ครับ
เขาก็บอกมันก็มีอยู่แค่สองที่เนี่ยแหละด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยู่ที่ท่าพระจันทร์เขาก็บอกเดี๋ยวเราเอาที่มันจะแข่งกันอยู่5 คน4 คนเนี่ยรู้สึกจะเป็นของทางพันทิพย์ถ้าเอา5 คนเลยเดี๋ยวมันก็จะน่าเกลียดไปเว้ย
เออ
เดี๋ยวเราเอาใส่ ใส่ชื่อไปแล้วกันลองดู
เป็นท่าพระจันทร์
ใส่ชื่ออ้าวใส่ชื่อให้เขาไปลองสัมภาษณ์อะไรไปอย่างที่บอกผมก็ไปสัมภาษณ์เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะเข้าไปถึงที่ในรายการอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็อย่างเงี้ยเอากระดาษ A4 มาให้เราเขียนตอบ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 แล้วเขาก็มานั่งสัมภาษณ์เสร็จผมก็สัมภาษณ์ไปรอบเดียวแล้วผมก็หายเงียบไป
อืม
อีก2 เดือนแล้วผมก็ถามพรรคพวกที่เขาไปสัมภาษณ์กันเนี่ยเป็นไงมั่งวะ
อืม
คำถามแบบเดียวกันเปล่าอะไรเงี้ยแบบเดียวกันเขาเรียกไปสัมภาษณ์กี่ทีนะของกูเขาเรียกไปรอบ2เว้ย
อืม
เหี้ยผมก็ไม่นั่งคิดอะไรผมก็
ไม่น่าจะได้แล้ว
ก็มึงรอบ2ก็แสดงว่ามันใช่ป่ะ
อ่า
แสดงว่ารอบ2มันอาจจะคัดจาก10เหลือ8เหลือ5 ไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรบางคนก็มีรอบ3ประมาณ2
อ่า
เดือน
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณวันพุธหน้านะครับเดี๋ยวคุณมาแข่งเลยผมก็งงเว้ยถ้าไปแข่งทำไมในเมื่อสัมภาษณ์ไปครั้งเดียวอ๋อตอนหลังผมก็มารู้ว่าไอ้พวกที่สัมภาษณ์ลักษณะไอ้เกมพวกนี้เนี่ยหรือ รายการโชว์พวกเนี้ยถ้าทีเดียวผ่านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกไปแล้ว
อ๋อ
แต่เขาก็มาคัดไอ้ที่เหลือเนี่ยว่าจะเอาใครเติมเข้าไป
เอามาย้อนมาดูขอเอ๊ะมันตรง
ใช่
concept ที่เขาต้องการหรือเปล่า
ก็เลยเข้าไปเป็น5คนก็เป็นผมอยู่คนหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีร้านอยู่ที่พันทิพย์อีกประมาณ
อืม
3-4 คน
ส่วนใหญ่แล้วเซียนที่ไปแข่งกับพี่เป็นเซียนใหญ่ๆจำได้ไหมมีใครบ้าง
โทนไง
อ๋อพี่โทน
ไอ้มหาโจ๊ก
พี่โจ๊กลำพูน
พวกนี้สมัยก่อนเขาไม่ได้แบบว่าเป็นเซียนใหญ่ผมก็ไม่ได้เป็น
หลวงพ่อพิมพ์มาลัยวัดหุบมะกำครับถูกต้องครับ
พี่ประสบความสำเร็จไหมครับกับการที่เข้าแฟนพันธุ์แท้
มันเป็นโอกาสถ้าไม่นับการที่เขามาเล่นพระมันเป็นโอกาสอีกอันหนึ่งที่ดีที่สุดในการที่จะนำเสนอตัวตนคือเราต้องเข้าใจว่าแข่งเกมเนี่ยเขาจะมีแข่งเกมครั้งหนึ่งแล้วก็มาแข่งรวมกันอีกทีหนึ่งปลายปีใช่ไหมครับเขาบอกเอ้ยเองมีโอกาสแล้วนะเองต้องไปเองคิดดูตอนนั้นเนี่ยรายการแฟนพันธุ์แท้แม่งมัน1
อืม ครับ อืม
ใน 5เรตติ้งของประเทศไทยกล้องเนี่ยมันจับเองสัก5 นาทีเนี่ยเท่ากับเองได้เงินไปเป็นล้าน
ก็แปลว่าถือว่าประสบความสำเร็จในการที่จะไปออกแฟนพันธุ์แท้
ใช่ ใช่
มาครับ หลวงพ่อแหวงวัดคึกคักครับถูกต้องเลย
ในสายตา
คือบอกตรงๆนะอย่างต้นท่าพระจันทร์เนี่ยก็เป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้เหรียญ โดยส่วนตัวเนี่ยผมรักใครแล้วก็สนิทสนมกันดีเอาว่าต้นเนี่ยเป็นบุคคล ต้องถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะเพราะหนึ่งเขาจะราบเรียบไม่มีปัญหาใครไม่ตอแยใครไม่วุ่นวายใคร แล้วพร้อมกันเนี่ยเขาเนี่ยเหมือนคลังสมบัติเซียนพระด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะมีการโยกย้ายถ่ายเช็คนู่นนี่นั่นก็ต้องมาผ่านต้นนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นมิตรกันทุกคนจะไม่มีศัตรูถามว่าในความสามารถในความเป็นการเนี่ยผมบอกได้เลยว่า แฟนพันธุ์แท้เหรียญเนี่ยที่เป็นการันตียังน้อยไป เพราะต้นท่าพระจันทร์เนี่ยครอบจักรวาลพระหลักพระเบญจพระอะไรต่างๆนะคนนี้เป็นและแม่นด้วยเอาว่าเป็นบุคคลที่ น่าคบหานะโดยส่วนตัวผมนะเท่าที่สัมผัสเขามาเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นเพื่อนกับผมเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเราก็เห็นกันมาตลอดถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างได้เลย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม
ภูมิใจกับคำว่าฉายาต้นท่าพระจันทร์มากน้อยขนาดไหน
สิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจจริงๆเนี่ยคือผมไม่ทำให้ใครมาด่าพ่อด่าแม่ผมแค่นั้นเองใช่ไหมครับเป็นตัวผมเป็นลูกเซียนพระเวลาสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเซียนพระอยู่คำหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้ต้นเนี่ยมันเป็นลูกคนนี้คนนั้นคนนู้นและ80% 90%เขาจะมีคำพูดเลยว่าพ่อเก่งเท่าไหร่ลูกแม่งเก่งเก่งไม่ถึงครึ่งพี่ไปดูเลยคำเนี้ยในวงการพระเนี่ยมันบอกเลยทุกคนผมไม่ได้ว่าใครจากประวัติศาสตร์พ่อเล่นพระสมมติเก่ง 100% ได้รับการยอมรับ 100% ลูกแม่งเหลือไม่เกิน50ในท่าพระจันทร์แม่งเยอะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจะเป็นเพราะว่าแบบพอเราเป็นลูกเซียนพระแล้วเนี่ย คนมันก็อาจจะเกรงใจคือคำว่าเกรงใจมันไม่ได้หมายว่าเฮ้ยคุณทำอะไรไม่ผิดนะเช่นเกรงว่าอาจจะให้เงินคุณ100 200 300 500เงี้ยคุณหาเงินง่ายใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้เป็นความภูมิใจในชีวิตผมเนี่ยก็คือว่า ไม่ทำให้ใครมาด่าพ่อแม่เฮ้ยเหี้ยมึงโหมึงเล่นพระแท้ลูกมึงทำไมเล่นพระเก๊วะเฮ้ยทำไมคุณเฮ้ยตัวพ่อแม่งไม่เคยโกงใครเลยไอ้เหี้ยลูกมึงโกงชิบหายเนี่ยคือความภูมิใจจริงๆในชีวิตผมนอกเหนือจากคนจากการที่คนรู้จักนอกเหนือจากการที่คนยอมรับหรือนอกเหนือจากการที่ผมมีฐานะที่พอเลี้ยงดูตัวเองได้นะความภูมิใจคือว่าไม่เคยทำให้ใครมาด่า
ต้องถามพี่ต้มว่าในยุคก่อนกับยุคปัจจุบันมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
โอ้แตกต่างกันเยอะ
และปัจจุบันเนี่ยพี่ขายออนไลน์หรือขายแบบออฟไลน์มากที่สุด
เอาแตกต่างกัน20 กว่าปีก่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เห็นพระแท้ๆแทบไม่มีเลยทุกคนซื้อได้เก็บเป็นความลับเราจะไปขอเขาดูเนี่ยในท่าพระจันทร์นะผมจะไปขอเขาดูเนี่ยเราต้องยืนมองไกลๆมองอย่างเงี้ยมองระยะ2-3 เมตรดูเขาซื้อขายกันเราเข้าไปยุ่งไม่ได้แล้วก็ยืนมองจนกระทั่งเขาซื้อขายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปยกมือไหว้ป๋าครับผมขอส่องหน่อยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงส่องดีๆเหี้ยแม่งซื้อมากี่หมื่นเนี่ยเห็นปะเนี่ยสมัยก่อนเป็นแบบนั้น
อืม
คือพระเนี่ยเขาถือว่าเขาจะไม่โชว์กันเลยว่าเป็นเขาได้อะไรมาซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาจะไม่เขาถือว่าเป็นเรื่องของความลับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราบางทีเรายังไม่ทันซื้อเลยเราโชว์ก่อนแล้วเพราะเราอยู่ในสังคมที่ตอนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของการ โชว์คุณมีคุณต้องโชว์
อืม
ถ้าคุณไม่โชว์แปลว่าคุณไม่มี
หรือปรับตัวได้ไหม
เราต้องปรับตัวได้ดิเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาชอบโชว์เพราะ
ครับ
ถ้าเราจะขายคนที่โชว์เราก็ต้องอย่าไปโชว์ก่อนเขา
อืม
เราต้องเห็นใจคนซื้อเพราะคนซื้อเนี่ยเขาเอาเงินให้เรา
อืม
แต่บางคนเขาบอกเอ้ยคุณอย่าโชว์ผมจะเอาไปเก็บผมจะเอาไปทำความลับไปส่งลูกค้าอะไรของผมเอง
เคยซื้อพระที่แพงที่สุดในชีวิตเลยนะที่เคยซื้อมาไม่ต้องคุยเรื่องของขายไหน
คือมันก็ต้องเป็นสมเด็จแหละก็เป็นสมเด็จวัดระฆังอะไรเนี่ยแหละครับก็หลายๆสิบล้านอยู่
ตอนนั้นพี่ซื้อได้ราคาเท่าไหร่
ก็ซื้อจากนักสะสมเก่าเลยก็ 40-50 ล้านก็ต้องมี
โอ้โห ตอนนั้นที่พี่ซื้อพี่คิดอะไร
บางทีเนี่ยพระเนี่ยมันเป็นเรื่องของโอกาสไงคือเราเกิดมาเนี่ยเราอยากจะได้อะไรสักครั้งหนึ่งแค่นั้นเองเราอยากจะมีส่วนร่วมกับอะไรบางอย่างแค่นั้นเองมันก็เป็นขายมันต้องต่อจากเราซื้อให้ได้ก่อนใช่ไหมครับถ้าเราซื้อได้เนี่ย เราก็ต้องขายได้เพราะถ้าเราซื้อเนี่ยต่อให้เราขายไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าเรายังพอมีเงินที่จะเก็บไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะเราพระองค์หนึ่งสมมติว่า20 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่หยิบเดินมาปั๊บผมมี20 ล้านโอเคผมซื้อเลยไม่ใช่เขาต้องคุยกันมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกว่าจะเจรจาตกลงลงตัวนัดหมายสถานที่วันเวลาเงื่อนไขนัดคนมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนไอ้ที่เราเห็นตามสื่อตามอะไรใช้เวลา3
อืม
นาที4 นาทีนะนั่นเนี่ยคือเขาคุยกันมาหมดแล้ว
ในมุมมองผมสำหรับอาจารย์ต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมก็รู้จักพี่เขามานานตั้งแต่ร้านเก่าแต่ผมไม่รู้จักเขาในยุคที่พี่เขาอยู่พันทิพย์นะครับร้านเก่าฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับพี่ก็สมัยก่อนก็ซื้อขายกันปกติซื้อขายกันประจำนะพี่ต้นแกก็เล่นพระชัดเจนดีนะครับพี่มีปัญหาผิดพลาดดูแลหมดเราก็อย่างผมในมุมมองเซียนเนี่ยผมก็ซื้อตัดกันได้สบายนะครับพี่ไม่ต้องมากังวลไม่ต้องอะไรนะครับแต่ว่าอย่างพี่ต้นเนี่ยแกก็หลากหลายนะฮะคนก็อาจจะจำภาพจำว่าเป็นพระเหรียญแต่จริงๆแล้วทุกอย่างแกก็เล่นได้หมดนะฮะบางทีผมอยากได้อะไรลูกค้ามีใบสั่งอะไรมาผมก็เดินมาถามบ้างพี่มีเปล่าอะไรบ้างหรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะครับพี่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถลำดับต้นๆอีกหนึ่งท่านแล้วกันนะครับผม
คำว่าโกงอ่ะมันก็แบบว่าโดนแล้วแบบตึกๆกับชีวิตเลยหมายว่าแม่งกระตุกต่อมชีวิตพูดทีไรแม่งก็ต้องกระตุก
มันเป็นเรื่องหนักนะ
มันเป็นเรื่องจริงเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่เราก็ผ่านมันมาได้ข้อที่1เราโดนโกงก็จริงเราก็ผ่านมันมาได้2ผมโดนโกงก็จริงแต่ผมไม่เคยโกงใคร3ผมไม่เคยเอาข้ออ้างของคนที่โกงมาเป็นข้ออ้างเดียวกับผมที่ผมจะไปโกงคนอื่นต่ออย่างที่ผมบอกอะถ้าสมมติว่า1
ฮะ ครับ ครับ
2 3โกงกันมาได้แล้วเป็นข้ออ้างได้หมดวันนี้ผมโกงพี่บอยก็ได้ผมไปโกงธนาคารก็ได้ผมไปโกงใครก็ได้หมดแล้วผมก็เอาข้ออ้างเนี่ยไปใช้หมดก็เลยบอกแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เราจะอยู่ได้ในสังคมเนี่ยคือเราอาจจะโดนโกงได้
ครับ ความรับผิดชอบ
แต่เราต้องไม่โกงใคร
พี่กำลังจะ
และที่สำคัญก็คือว่าอย่าให้ใครมาด่าว่าเราไปโกงเขา
แปลว่าพี่ต้นกำลังจะสอนผมว่าความรับผิดชอบนี่คือสำคัญ
ใช่
งั้นก็จะขอถามคำถามตรงๆเลยล่าสุดที่มีประเด็นผมเคยไปสัมภาษณ์ผมเชื่อได้ว่าพี่ต้นก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยพอจะบอกตัวเลขกลมๆได้ว่าพี่โดนไปเท่าไหร่
โอ้โหหลักแค่หลักร้อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยมาพูดเบาๆดีกว่า
พอเบาๆถามพี่ต้นแล้วระหว่างตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้ว
ทุกอย่างน่าจะสรุปภายในปีนี้เพราะอย่างที่พี่บอยบอกทุกอย่างมันเริ่มมาจากปีที่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจเราก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมเขาใช้เวลา
ครับพี่
นะครับแต่ละคดีเนี่ยมันต้องใช้เวลากระบวนการยุติธรรมก็คือ ต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเรารอได้แต่ผมจะรอในฐานะโจทก์ เราพูดแบบคำนั้นเราจะรอในฐานะโจทก์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นะครับเหมือนตอนนี้เนี่ยสมมุติผมโดนโกงไป10 ล้านผมมาทวงเงินผม10 ล้านคืนถ้าผม ไม่ได้ผมก็ไม่เสียอะไรแล้วถามว่าโกรธไหมผมบอกได้ว่าผมไม่โกรธเลยผมไม่เคยใช้วิธีการแบบที่คนอื่นเขาใช้การทวงหนี้มันมี2แบบทวงตามกฎหมายกับ ทวงตามอารมณ์ใช่ไหมครับการทวงตามอารมณ์ก็คือวันนี้กูไม่พอใจมึงกูส่งคนไปเตะต่อยผมไม่ได้ใช้วิธีแบบนั้นผมถึงบอกแล้วว่าผมทำอะไรผมอยากจะใช้ความถูกต้องไม่เป็นไรผมรอช้าได้ ในวันที่ผมรอขึ้นศาลช้าเนี่ย3 เดือน6 เดือนปี2 ปีคุณก็อยู่ไปแต่ถ้าถึงวันที่เป็นของผมเมื่อไหร่เราก็มาว่ากัน
ทุกวันนี้มีการติดต่อมาจากจำเลยไหมว่า อยากจะชดใช้มีขั้นตอนหรือขอกระบวนการหรืออะไรมีบ้างไหมพี่เขา
ไม่มีหรอกคือแต่ว่าผมก็อยากจะบอกผมก็ไม่ได้โกรธไงเพราะผมถือว่ามันเป็นสิทธิ์แล้วผมก็พูดตรงๆผมก็ถือว่าผมข้ามผ่านไปแล้วด้วย
ชุดนี้ทำให้พี่กระทบกระเทือนบ้างไหม
ถ้าในเรื่องของการใช้ชีวิตปกติเพราะผมไม่ได้เป็นคนฟุ้งเฟ้ออยู่แล้วผมไม่ได้มีภาระในการที่จะต้องผ่อนบ้านเดือนหนึ่งหลายแสนผ่อนรถเดือนหนึ่งหลายล้านแต่ถ้าในส่วนของธุรกิจถามว่ากระทบไหมนิดหน่อยแต่ไม่เยอะเพราะอย่างที่ผมเคยบอกให้พี่บอยฟังถ้าสมมุติว่าผมตั้งใจจะมีเช็ค100 ล้านผมก็จะต้องมีเงินสดให้ได้100 ล้าน
ในชีวิตเคยเจอไหมพระเก๊แล้วเคยซื้อราคาเท่าไหร่
โถู ซื้อเป็นล้านก็มี
จริงดิ
จริงไปแล้ว
พี่ต้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมถึงซื้อพระองค์นี้
ด้วยความที่เราอยากจะเป็นพระแล้วก็อยากจะได้พระองค์นี้มาครอบครองเขาก็พระมาเสนอเราบอกพระองค์นี้นะ
อืม ครับ อ่า
ใช้ได้
อืม
ลงหนังสือพระด้วยผมก็ซื้อไปหนังสือเอาว่าหนังสือเนี่ยเล่มมาตรฐานเลย
องค์ดารานะ
เดี๋ ยวเพราะว่าในนั้นเนี่ยเขาลงพระอยู่ประมาณสักสมมุติว่า500 องค์มันเสือกมันจะเก๊สัก2 องค์ไอ้เวนไอ้1 ใน 2นั่นน่ะไม่อยู่กับผม
ชิบหายโอ้ย
จริงๆแล้วก็เดินดูไปแล้วเราก็ซื้อล้านกว่าบาทจำได้แล้วก็ซื้อเก็บไว้โอ้โหเราก็เห็นว่าเราก็อยากได้ไงผ่านไปสักเดือนหนึ่งหลังจากที่เราจ่ายเงินหมดแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราก็ไม่ได้เช็คไงเราก็เดินผ่านตู้หนึ่งเราก็เห็นเขายืนคุยกันอยู่แล้วก็เปิดหนังสือเล่มนี้ดูไม่รู้วันนั้นโชคดีไอ้คนที่เปิดดูอยู่มันก็กากบาทเนี่ย
แล้วทำไงอะพี่ อืม
องค์นี้เอาไว้
เป็นองค์ที่อยู่ในมือเรา ในหนังสือนะ
ใช่
และในหนังสือที่แบบว่าเป็นหนังสือแบบ
ดีๆเลยอ่ะผมเห็นแล้วผมจำได้องค์นี้มันของเรานี่หว่าเฮียผมก็จะจนยังไงวะเนี่ยในเนี้ยมีคนก็บอกว่าองค์เนี้ยเก๊ตอนนั้นคิดในใจนะไอ้สัสความซวยมาเยือนแล้วแล้วก็พระเนี่ยออกไปเช็ค มันเก๊จริงเว้ย
ทุกวันนี้ต้องถามว่า ทักมองคนเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลเลยคนที่ดีๆขอยกตัวอย่างมาสักคนในวงการพระอย่างน้อยๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่เฮ้ยคนนี้ดีเอาเป็นแบบอย่าง
คนที่ดีในความรู้สึกผมเนี่ยก็คือผมก็ต้องเอาพ่อผม
พ่อเป็นแบบอย่าง
อืม ใช่ไหมครับเพราะอะไรหนึ่งพ่อผมเล่นพระมาถึงวันนี้40-50 ปียังเดินเหินไปไหนได้ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแรงเขาเดินไปได้ในทุกร้านเพราะเขาไม่เคยโกงใครคุณไปโกงร้านหนึ่งคุณเดินผ่านมาตรงนี้คุณก็ต้องเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งคุณเดินผ่านช่องนู้นเจอคุณโกงคนนึงคุณก็ต้องหลบไปเราไม่ได้ต้องการว่าให้คนนับถือเราแต่เราเดินไปไหนเนี่ยมีแต่คนคุยกับเรา
แค่นั้นพอละ
มีคนทักทายเราใช่ป่ะไม่ได้เดินไปไหนแม่งโอ้คนสาบแช่งเดินปั๊บหันหลังแกล้งก้มเล่นมือถือถ้าคุณเป็นคนดีมากคุณไม่เจอคนโกงคุณ
เออ เออ
โอ้ไปดีกว่าเว้ย
เออไม่อยากจะคุยด้วย
ไม่อยากคุยกับมันเลี่ยงแทนที่เราเป็นเจ้าหนี้หรือผู้เสียหายเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เฮ้ยเรากลับไปกลัวมันไอ้ชิบหายมันไม่ถูกนะ
อืม เข้าใจ ทุกวันนี้พี่ต้นคิดว่าพี่ต้นประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
เล่นพระนะอะไรที่ผมอยากได้ผมได้มาหมดแล้ว
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่เป็นของแพงที่สุดแต่ผมก็เคยได้
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะผมก็เหมือนคนทั่วไปแหละวันหนึ่งผมก็อยากจะได้รถแพงๆอยากจะได้มีนาฬิกาใส่องค์เรือนสมัยก่อนอาจจะเรือนหนึ่งแค่หลักหมื่นหลายหลายหมื่นเป็นแสนเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วผมเคยได้มาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วผมก็รู้ว่ามันก็ผ่านไปทุกวันนี้ผมไม่มีเครื่องประดับนะดูเลยเสื้อผมที่ถอดมาก็มีติดไมค์อันเดียวผมไม่ได้มีเครื่องประดับอะไรมากมายผมมองว่าทุกอย่างอะถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับส่วนใครจะมีความพอใจในระดับสูงหรือสูงที่สุดก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปอันนั้นเราไม่ห้ามแต่ผมพอใจในจุดนี้ไหมผมพอใจที่ผมจะต้องมาขายพระองค์หนึ่ง 5,000 10,000 20,000
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมในส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่าคุณต้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีความจริงใจและตรงไปตรงมาเขาได้ยึดในคำสั่งสอนของคุณพ่ออยู่เสมอในความซื่อสัตย์โดยเฉพาะวิชาที่ได้รับการถ่ายทอดจากที่ผมเข้ามาสัมผัสนะครับผมว่าพี่ต้นแกเป็นคนเรียบง่ายสบายๆแม้แต่พระในคอแกยังไม่แขวนเลยครับผมเชื่อนะใครที่ไม่ได้อยู่ในวงการพระนะถ้าเกิดเห็นคุณต้นนะจะไม่รู้จริงๆว่าแกเป็นเซียนใหญ่เพราะมองจากภายนอกไม่รู้จริงๆฮะว่าเขาคือเซียนพระแต่อย่างที่คุณต้นบอกแหละครับว่าการใช้ชีวิตขอให้มีความสุขไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอแล้วยังไงแล้วนะครับผมก็อยากให้ใครหลายคนนะครับที่กำลังสนใจอยากจะเข้ามาวงการพระเครื่องลองศึกษาและหาวิธีแนวทางให้ถูกต้องในการสะสมพระเครื่องหรือวัตถุมงคลอย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดคุณเล่นพระผิดทางยังไงก็เป็นหนี้สุดท้ายแล้วใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอยากให้ผมไปสัมภาษณ์กับเซียนพระท่านไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้วันนี้ KoBoyKrush เรียกข้าว่าเซียนลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ
เรียกข้าว่าเซียน